สวัสดีครับพี่น้องพบกันอีกคือเก่าเหมือนเดิมนะครับ มื้อนี้ตรงกับวันที่สิบเก้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่พี่น้อง เวลาประมาณเจ็ดโมงกว่าเศษนิดๆนะครับ พามาเบิ่งกบ นั่น กบป่วยพี่น้องกบบ่นี่บ่ออนุบาลนี่พี่น้องนี่เบิ่งตัวนี้สาหัสเลยตาเขาเนี่ย ปริมาณการตอนตอนนี้ปริมาณการป่วยยังยังคงเดิมเลยพี่น้องนี่ บ่ทันลดลงเลยพี่น้องหนาวแรงป่วยหลายเด้พี่น้อง นี่ผมผมแยกออกมาตัวใดป่วยก็ผมแยกออกมาไว้ ไว้ในบ่ออนุบาลหมูป่วยยังบ่อมันยังยังอยู่เลยพี่น้องยังมากไปเรื่อยๆอยู่นะครับ ตัวหนึ่งเท่าตัวหนึ่งป่วยมามานะครับ แต่ว่าตัวนี้ที่ดีที่สุดก็คือตัวนี้นะที่เห็นชัดๆเลย เห็นบ่ดากขาวๆนั่นขาวๆเห็นบ่ครับ เศร้าแล้วแต่ว่าป่วยรุ่นแรกเลยนี่เหลือตัวสุดท้ายเลยนี่ ตัวอื่นเขาเศร้าหมดแล้วจังเช่นตัวนี้ก็เศร้าเลยเห็นตัวนี้ รุ่นเดียวกันนะตัวผู้โอตัวเมียนะครับ ตัวนี้มาใหม่เลยเนี่ย ขาเขาเจ็บเห็นบ่พี่น้อง อาการดีขึ้นแล้วเขาจะได้พักผ่อน นะครับพออยู่นี่ว่ามันดีเขาเขาว่าสะอาดนะครับ ก็ให้ยานิดหน่อยนะครับ ตัวนี้ตาบอดข้างหนึ่งเศร้าแล้วเห็นไหม นี่ เป็นแผลตาบอดอีกต่างหากข้างหนึ่งเลยนี่ นี่ปากเปื่อย แล้วตัวนี้สาหัสเลยนี่ ตัวน้อยว่ามันเกิดจากอย่างนั้นเกิดจากป่วยเลยนี่ ป่วยแล้วก็ร่างกาย เนื้อเยื่อเขาเนี่ยไปซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอนะครับมันเลยตัวน้อยลงน้อยลงครับป่วย สังเกตตัวเล็กน้อยๆคือป่วยหลดพี่น้องนี่ มันจะมีของป่วยอยู่ แต่ว่าป่วยทั้งของใดทั้งนั้น นี่เป็นแผลของหันตรงนี้นะพี่น้องก็จับไปเบิ่งเด้อ นี่ของใดมันป่วยนั่นเห็นบ่ อยู่ขาเห็นบ่ แผลอยู่ขาเขาบ่ได้เห็นบ่น่ะ เขามาซ่อมแซมขาเขานะครับ มันเลยเห็นตัวน้อยลงน้อยลงนะครับพี่น้องกระดูกที่รอดบ่บุ นะครับสาหัสเลยนี่ นี่ตัวน้อยเห็นบ่นี่ เวลาเขาจับก็พองขึ้นเลยเห็นบ่ ตัวนี้กัน แต่เขามีตัวตัวนี้มันเอาจับมา มันจอยลงนะครับ มันคือเอาอาหารกินล่ะ อากินทุกมื้ออาหารแต่ว่าปรากฏว่าบ่กินอาหารเลยเมื่อคืนนี่มันหนาวนะครับ นี่ คันฤดูหนาวสิพอจังซี่เลยนี่ มันสิเป็นปากเปื่อยเท้าเปื่อยนะพี่น้อง ยากันตัวเก่านั่นล่ะพี่น้อง ก็คอยรักษาเข้าไปนะครับ ที่สำคัญก็คือน้ำต้องสะอาดในเขานะครับ นะ ส่วนบางที่ก็ตายนี่นี่มื้อนี้ว่าตาย บางที่ก็ตายบางที่ก็ว่าตายนะครับแต่ละมื้อที่อยู่บ่อป่วยเด้ นะครับ อยู่บ่ออนุบาลนะครับ มื้อนี้ว่าตายว่านตายตัวหนึ่งสองตัวนี่แหละ ตายเกือบซุมื้อแต่ว่าหมู่คนนั้นนะเขาเห็นเขาก็จับมาไว้บ่พี่นะครับ ปานนั้นยังบ่หมดอยู่บางทีก็เห็นอยู่ซุมื้อเจ็บขึ้นมาป่วยขึ้นมา บางทีเห็นตัวน้อยมันจับขึ้นมาท้อง ใต้ข้างแดงยิ่งครึ่งอยู่นะครับเขาเป็นแผล เขาบ่รู้จักว่าเขาป่วยนะครับเพิ่งตัวนี้แล้ว เบิ่งคักๆนี่ผมบ่สังเกตนะครับบ่รู้จักเลยว่าเราป่วยแต่ว่าตัวนี้น้อยๆจ้อยๆนะครับ การสังเกตนะครับเอาไหมการสังเกตเนี่ย เอาตัวเล็กป่วยป่วยเบิ่งตัวน้อยๆแล้วพี่น้อง ตัวน้อยจ้อยเขาเขาบ่เห็นแต่ว่าแผลเขาอยู่ใต้ข้างล่างเขาสิเห็นเลย อันนี้มัน เห็นป่ะ แผลเขาอยู่ข้างด้านอยู่ด้านล่างนะครับ ต้องสังเกตดีๆตัวจ้อยๆนี่นะแม่น อยู่ในบ่อเด้อยู่ในบ่อพุ่นเด้ เดี๋ยวมารุ่นผมพาไปสังเกตอาการเขานะครับถ้าจะได้ ป่วยบ่ป่วยนะครับว่าลักลักษณะการสังเกต คันเห็นแผลก็คือป่วยหนึ่งอันสองบ่เห็นแผลแต่ว่าตัวน้อยๆจ้อยแม่นโลดนะครับ เพิ่งสังวันเลยว่าป่วยมาโดนนะเฮาบ่รู้จักซื่อๆที่ที่แรกนี่ตัวใหญ่อยู่แล้ววันนี้ก็สิน้อยลงน้อยลงหน่อยพี่น้อง นะครับ นี่เห็นบ่ นี่บ่อผม นี่ก็เปิดให้เขารับแสงนำนะครับ อืมสะดวกในการรักษานะครับใส่บ่อนี่ บ่อื่นก็คือกันบ่อื่นนั่นบ่ป่วยดอกหมู่นั่น กบไว้นะครับแต่ว่าก็มีตายบ้างนะครับ บ่ป่วยจะตายเลย นะครับมันเฒ่ากบเฒ่าหมู่นั่นหนึ่งสองสามสี่ห้าบ่อนั่น ว่าสิเพาะปีนี้บ่ได้เพาะเลย นะครับเนื่องจากว่าเพาะบ่ออก ก็สิไว้เฉพาะต้นปีคือกัน พอออกก่อนหมู่ได้หมู่นี่เพราะเขามีไข่อยู่แล้วนะครับ เอาคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้แหละพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้า ปลูกตะไคร้อย่าลืมซับตะไคร้ด้วยพี่น้องกดซับตะไคร้กดไลค์กดแชร์เพิ่นว่า สวัสดีครับ